สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำซีรีส์จีนประจำเดือนพฤศจิกายน 2025 จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เรื่องที่ 1 ภูผาอิงนาที นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มติงอวีซีที่มารับบทเว่ยอวิน ประกบคู่กับนางเอกสาวซ่งเชียนที่มารับบทชูอวี บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่แต่งงานกับพี่ชายพระเอกเพราะต้องการสืบเรื่องการตายของพ่อ เป็นเรื่องราวของชูอวีนางเอกของเรื่องที่ติดตามพ่อไปในกองทัพตั้งแต่เด็ก พ่อนางเอกเป็นแม่ทัพเมืองต้าสุยที่รบกับเมืองซีเป่ยเพื่อปกป้องชายแดน แต่เขากลับโดนฆ่าตายในสนามรบแถมพี่ชายนางเอกยังบาดเจ็บ ทั้งพ่อและพี่ชายนางเอกโดนหน้าไม้อานุภาพสูงยิงทำให้นางเอกที่รู้มาว่าหน้าไม้นี้เหมือนกับหน้าไม้ที่ตระกูลเว่ยกำลังทำอยู่ จึงตั้งใจปรากฏตัวขวางทางไม่ให้เว่ยอวินพระเอกของเรื่องที่เป็นคุณชายเจตระกูลเว่ยเข้าเมืองหลังจากรบชนะ ทำให้เว่ยจวินพี่ชายคนโตของพระเอกต้องมาตาม นางเอกที่เห็นว่าพี่ชายพระเอกมาแล้วก็แกล้งทำเป็นพูดว่ามีใจให้พี่ชายพระเอก แต่จริงๆแอบส่งสัญญาณนัดให้พี่ชายพระเอกไปพบเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหน้าไม้ เธอไปขอให้พี่ชายพระเอกช่วยสืบเรื่องนี้ สุดท้ายนางเอกก็แต่งงานกับพี่ชายพระเอก แต่ตระกูลเว่ยกลับเกิดเรื่องทำให้เหลือเพียงลูกชายคนเล็กคือพระเอกที่รอดชีวิต นางเอกก็เริ่มสืบเรื่องราวต่างๆในฐานะภรรยาไม่ตระกูลเว่ย แต่แล้วความรักก็ก่อตัวขึ้นระหว่างพระเอกกับนางเอก แต่เพราะฐานะภรรยาของพี่ชายกับน้องชายสามีเป็นอุปสรรค สุดท้ายเรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าย้อนยุคที่ดูสนุกตั้งแต่ตอนแรก เนื้อเรื่องสนุกเข้มข้นพล็อตเรื่องน่าติดตาม เคมีพระนางก็น่ารักออกแนวพี่สาวน้องชาย ออกอากาศทาง WeTV ค่ะ เรื่องที่ 2 อสิธาราชตามังกร นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหลัวอวินซีที่มารับบทถังลี่สือ บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่ถูกดึงเข้าไปพัวพันกับแผนการทำลายยุทธภพทำให้แดนเซียนและมารวุ่นวาย เป็นเรื่องราวของถังลี่สือพระเอกของเรื่องที่เป็นศิษย์ของหอโจตี้ มีความสามารถในการสังหารคนด้วยเสียงดนตรี เขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นผู้สังหารหมู่ตระกูลห้าวที่งานแต่งงาน ทุกคนเข้าใจว่าคนร้ายใช้เทคนิคสังหารคนด้วยเสียง แถมคนร้ายยังปลอมเป็นพระเอกและไปปรากฏตัวที่งานแต่งงานนี้ ทำให้อาสุยเจ้าสาวเห็นหน้าเขาเพื่อที่จะให้เธอเป็นคนชี้ตัวพระเอก แต่ความจริงแล้วคนที่ฆ่าคนในงานแต่งคือเจ้าเมืองโดยเขาได้วางยาพิษคนในงานแต่งและโดนคนร้ายที่ปลอมเป็นพระเอกหลอกใช้ให้ไปชี้ตัวพระเอก ถึงแม้สุดท้ายจะจับคนร้ายคือเจ้าเมืองได้ แต่คนที่ใส่ร้ายพระเอกก็พยายามทำให้คนเข้าใจผิดว่าพระเอกเป็นคนโหดร้ายทารุณ ที่จริงคนที่ใส่ร้ายพระเอกคือเพื่อนร่วมสำนักของพระเอกที่กล่าวหาว่าพระเอกฆ่าศิษย์พี่ร่วมสำนัก ทำให้พระเอกต้องหลบหนีมาอยู่ที่อารามแห่งหนึ่ง แต่ก็ถูกตามหาจนเจอและถูกชักจูงให้เข้ามาพัวพันในเรื่องราวในยุทธภพ สุดท้ายพระเอกก็ต้องร่วมมือกับสหายเพื่อพิสูจน์ว่าตนเองไม่ได้เป็นคนผิด เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนเชิญไปดูกันได้เลย เป็นแนวสืบสวนสอบสวนย้อนยุคที่ดูสนุก พล็อตเรื่องมีความลึกลับซับซ้อนดูแล้วมีความน่าสนใจ หลัวอวินซีคือหล่อมากเนื้อเรื่องก็น่าติดตาม ออกอากาศทางโมโนแม็กเริ่มตอนแรกวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เรื่องที่ 3 รักเหนือบัลลังก์นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มเหรินเจียหลุนที่มารับบทเซียวฮวน ประกบคู่กับนางเอกสาวเผิงเซียวรานที่มารับบทหลินชางชาง บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่เป็นฮ่องเต้แต่ไม่มีอำนาจจึงต้องออกไปท่องยุทธภพเพื่อหาพรรคพวก เป็นเรื่องราวของเซียวฮวนจักรพรรดิหนุ่มแห่งราชวงศ์หนานชีพระเอกของเรื่องที่อุทิศตนเพื่อบ้านเมือง อยากที่จะช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากความทุกข์ยาก แต่เส้นทางกลับไม่ราบรื่นเพราะเหล่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมากรวมตัวกันสร้างกลุ่มอำนาจใต้ดินเพื่อขัดขวางพระองค์ เขาจึงตัดสินใจหนีออกจากพระราชวังและปกปิดตัวตนปลอมตัวเป็นไปชื้อฟานเพื่อไปท่องยุทธภพ และได้เจอกับหลินชางชางนางเอกของเรื่องที่เป็นลูกสาวของขุนนางผู้ใหญ่ผู้เป็นศัตรูของพระเอก เพื่อหนีจากการถูกพ่อบังคับให้แต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รักจึงออกมาท่องยุทธภพ พวกเขาได้ร่วมเดินทางด้วยกันและได้ร่วมมือกันช่วยเหลือประชาชนที่โดนขุนนางเอาเปรียบ นางเอกยังตั้งศาลาเฟิงไหลขึ้นมาเพื่อผดุงความยุติธรรมและช่วยเหลือชาวบ้านจากขุนนางทุจริตที่สร้างความเดือดร้อนให้ราษฎร แต่เธอกลับไม่รู้เลยว่าพ่อของเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน แต่พระเอกกลับพบว่าความจริงแล้วนางเอกเป็นว่าที่ฮองเฮาของเขาและเป็นลูกสาวของศัตรูของตนเอง สุดท้ายเรื่องราวจะจบลงอย่างไรก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าย้อนยุคที่ดูทรงและน่าจะดราม่าไม่เบาเลย เป็นความรักบนความแค้นที่เริ่มจากการรักกันเพราะยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร แต่พอรู้ฐานะที่แท้จริงกลับต้องกลายมาเป็นศัตรูกัน คือดูแล้วจะเจ็บปวดไปกับเรื่องราวของทั้งคู่ ได้แต่หวังว่าตอนจบพระนางจะได้มาปรับความเข้าใจกันและสมหวังในที่สุด ออกอากาศทางยูคูและ Netflix ค่ะ เรื่องที่ 4 ข้าจะเป็นเซียน นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหลี่หงอี้ที่มารับบทหวนจง ประกบคู่กับนางเอกสาวลู่ถิงอวี่ที่มารับบทองค์หญิงคงโห บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นองค์หญิงอาภัพที่ได้เข้าสู่การบำเพ็ญเพียรจนได้เจอกับพระเอก เป็นเรื่องราวขององค์หญิงคงโหนางเอกของเรื่องที่เป็นองค์หญิงที่เป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้พ่อของเธอ เพราะเธอมาพร้อมกับความโชคดีใครอยู่ใกล้ก็จะโชคดีไปด้วย แต่นางเอกเป็นคนอาภัพเพราะเป็นที่รังเกียจของบรรดานางกำนัน พวกนางกำนันปฏิบัติไม่ดีกับเธอ แถมพ่อของเธอก็เป็นฮ่องเต้ที่ขึ้นชื่อว่าทรราช พอฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นก็ทำให้สถานการณ์ของนางเอกแย่ลงไปอีกเพราะน้องสาวของฮ่องเต้ไม่ชอบเธอ นางเอกจึงออกมาบำเพ็ญเพื่อเป็นเซียน ต่อมาก็ได้พบกับหวนจงพระเอกของเรื่องผู้มีอายุถึง300 ปีที่กำลังตามหายามารักษาตัวเอง พระเอกที่อยู่กับนางเอกทีไรก็เจอแต่เรื่องโชคดี เขาจึงคิดว่าจะอยู่กับนางเอกเพราะจะได้หายารักษาโรคเจอ แต่พระเอกที่ได้ใกล้ชิดกับนางเอกมากขึ้นก็ทำให้เขาตกหลุมรักนางเอกขึ้นมา สุดท้ายนางเอกจะได้เป็นเซียนไหม และพระเอกจะหายารักษาโรคเจอหรือไม่ก็ต้องไปดูกัน เรื่องนี้ได้รับใบอนุญาต on air ตั้งแต่ปี 2023 แต่เพิ่งจะมา on air ปีนี้คือปี 2025 เรียกได้ว่าทำให้แฟนๆรอคอยกันมาเป็นเวลานานมาก เคมีนักแสดงก็ดีมาก พระเอกหล่อนางเอกน่ารักจิตใจดี ออกอากาศทาง WeTV ค่ะ เรื่องที่ 5 ปริศนาหนุ่มโสด นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มฮั่วเจี้ยนหัวที่มารับบทอยู่หยู ประกบคู่กับนางเอกสาวจูจูที่มารับบทกู้เย่เจีย บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกชายหนุ่มที่อายุก็ปาเข้าไป 40 ปีแล้วแต่กลับประกาศว่าจะไม่แต่งงาน เป็นเรื่องราวของอยู่อยู่พระเอกของเรื่องที่อายุก็ปาเข้าไป 40 ปี ถือเป็นคนวัยกลางคนแล้วแต่กลับเป็นคนประหลาด เขาไม่อยากแต่งงานและประกาศตัวว่าจะเป็นโสด เพราะรักชีวิตที่อิสระในตอนนี้และไม่อยากผูกมัดกับใคร เขารู้สึกว่าการแต่งงานจะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปและทำให้สมดุลชีวิตสั่นคลอน ถึงแม้จะแปลกแต่คนรอบตัวก็ยอมรับในตัวตนของเขา จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เจอกับกู้เย่เจียนางเอกของเรื่อง เธอเป็นคนที่มีทัศนคติและการใช้ชีวิตที่ต่างจากคนทั่วไป พอพระเอกเจอกับนางเอกเขาก็เริ่มตกหลุมรักเธอ แต่ก็พยายามปฏิเสธตัวเองว่ายังไม่ได้รักนางเอก แต่แล้วเขากลับหงุดหงิดเวลาไม่เจอนางเอกและคิดถึงแต่เธออยู่เสมอ ในขณะที่นางเอกก็เริ่มที่จะรู้สึกดีกับพระเอก แต่เธอก็ลังเลและตั้งคำถามว่าควรรักกับคนที่ไม่อยากแต่งงานไหม แต่แล้วก็เกิดเรื่องเข้าใจผิดระหว่างทั้งคู่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาสั่นคลอน สุดท้ายพระเอกก็สารภาพรักกับนางเอก ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะเดินไปด้วยกัน เรื่องราวจะซึ้งแค่ไหนเชิญไปดูกันได้เลย เป็นเรื่องที่ดูสบายๆเหมาะสำหรับดูคลายเครียด ดูเพลินแป๊บๆจบตอนไม่ต้องคิดอะไรมาก ชอบบรรยากาศในเรื่องมากคือดูแล้วรู้สึกอบอุ่น ออกอากาศทาง WeTV ค่ะ เรื่องที่ 6 เรื่องเมื่อรักมาในเวลาที่ใช่ นำแสดงโดยนางเอกสาวเชเหวินจิ้งที่มารับบทเหยาหยวน ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสยงจือชีที่มารับบทเจียงอหลาน บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่ตามหานางเอกที่เป็นรักแรกของเขา เป็นเรื่องราวของเจียงอหลานพระเอกของเรื่องที่เป็นลูกชายของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่เขากลับออกมาตั้งบริษัทเอง เขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากเหยาหยวนนางเอกของเรื่อง พอเขารู้ว่านางเอกชอบเล่นเกมเกมหนึ่งเลยไปสมัครเล่นเกมนั้นด้วย พระเอกใช้เวลา 36 วันในการตามหาตัวละครในเกมของนางเอก พอเขาเจอเธอในเกมก็พยายามจะจีบเธอและขอเธอแต่งงาน พระเอกตามตื้อนางเอกไม่เลิกจนนางเอกเริ่มรำคาญ นางเอกจึงท้าให้พระเอกไปทำภารกิจล้ม monster ยักษ์ซึ่งไม่มีใครเคยทำได้เพราะถ้าแพ้จะต้องถูกลบบัญชี แต่ถ้าชนะนางเอกจะยอมแต่งงานด้วย สุดท้ายพระเอกก็ชนะจริงๆ ต่อมาพระเอกก็ได้มารู้จักนางเอกในโลกความจริง ทั้งคู่ตกหลุมรักกันจึงจะแต่งงานกัน แต่กลับเจอปัญหาความแค้นของครอบครัวที่ทำให้ความสัมพันธ์เข้าขั้นวิกฤต แต่ทั้งคู่ก็ผ่านความเข้าใจผิดและด่านทดสอบต่างๆมาจนได้ลงเอยกันในที่สุด เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก ดูเพลินแป๊บๆจบตอนเหมาะสำหรับดูคลายเครียด เคมีพระนางก็ละมุนน่ารัก นางเอกคือจิตใจดีน่ารัก ส่วนพระเอกถึงจะขี้เก๊กแต่จริงใจกับนางเอกพล็อตเรื่องก็น่าสนใจเป็นความรักที่เกิดขึ้นในเกมที่พระเอกตามจีบนางเอกในเกม ออกอากาศทาง WeTV ค่ะ เรื่องที่ 7 เรื่องครามพิฆาตนำแสดงโดยนางเอกสาวตีลี่เร่อปาที่มารับบทเนี่ยจิวหลัว ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเฉินซิงสวี่ที่มารับบทเหยียนท่า บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นสาวธรรมดาแต่โชคชะตากลับทำให้เธอกลายมาเป็นนักล่าแห่งหนานซาน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในดินแดนพิศวงชื่อดินแดนคราม ที่เกิดจากอุกกาบาตตกที่เขาหนานซานเกิดไฟไหม้ป่า ดินไม่เกรียมเกิดเป็นสิ่งผิดปกติ มีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่กัดกินกระดูกและเลือดของมนุษย์เรียกว่าเซียวดินทำให้เกิดกองทัพนักล่าเซียวขึ้นมาเรียกว่านักล่าแห่งหนานซาน นักล่าแห่งหนานซานกลายเป็นองค์กรพิเศษที่คอยเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของสัตว์ประหลาดนี้ เนี่ยจิวหลัวนางเอกของเรื่องเป็นนักปั้นสาวที่ใช้ชีวิตตามปกติธรรมดา แต่ความจริงแล้วเป็นทายาทของนักล่าแห่งหนานซาน เธอได้เจอกับเหยียนท่าพระเอกของเรื่องที่เป็นทายาทมหาเศรษฐี และเป็นผู้บริหารของบริษัทยาโรซาน เขานั้นเจอกับสัตว์ประหลาดในระหว่างที่กำลังตามหาความจริงบางอย่างอยู่ ชะตากรรมของทั้งคู่เริ่มเชื่อมโยงกัน พระเอกกับนางเอกสุดท้ายก็ได้ร่วมมือกันค้นหาความลับขององค์กรนักล่าแห่งหนานซาน สุดท้ายก็ได้เปิดเผยโลกที่เหนือจินตนาการ ทั้งความลับของนกฮูกดินพลังลึกลับและความเป็นอมตะ เรื่องราวเป็นอย่างไรกันแน่ก็ต้องไปดูกัน เป็นเรื่องที่พล็อตมีความลึกลับซับซ้อน เนื้อหาแปลกใหม่ไม่ธรรมดาและไม่ซ้ำใคร ใครชอบแนวแฟนตาซีจ๋าไม่ควรพลาด แถมยังได้ตีลี่เร่อปานางเอกระดับแนวหน้ามาร่วมแสดงกับเฉินชิงสวีพระเอกเบอร์ต้น เรียกว่าสมกับการรอคอยมากๆ สามารถไปรับชมได้ทาง WeTV ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำซีรีส์จีนเดือนพฤศจิกายน 2025 ฝากกดติดตามด้วยนะคะ